ตอนนี้ 5 เกมผ่านมาครับ Box Gaming นำเป็นอันดับที่ 1 อยู่ครับ Bigetron ครับตามมาเป็นอันดับ 2 ครับคะแนนเท่ากันเลยนะครับส่วน RRQ Thailand ครับอยู่อันดับที่ 8 นะครับแล้วอีก 2 ทีมครับ w a l d a The Murder อยู่อันดับ 14 King of Gamer อยู่อันดับ 15 ทีนี้ก็เป็นเกมที่ 6 นะครับเกมสุดท้ายของวันแรกจะจบอย่างไรไปชมกันเลยครับ
อ่ะมา Play Zone phase ถัดไปฮะนะ phase ที่2ครับ ไปไหนดีฮะยาซาย่าหน่อยไหม
นี่เข้ายาท่านผู้ชมฮะ จังหวะยังถือว่าแดร็กครับยังดวงดีแล้วดูครับเบรกครับไปน็อกบาก้าแล้วเดบาก้าเดินซ้ำตัวเบรกออกอีกหนึ่งเหมือนกัน โอ้โหโดนยิงคาบ้านครับ KOG
โอ้งานหยาบเลยฮะแต่ว่านั่นแหละเสียไปแค่คนเดียวก็ยังพอเล่นได้อยู่นะฮะแต่ว่า
ต้องครับ
phase 2แบบนี้ก็ไม่ควรจะมาโดนอะไรแบบนี้แหละนะโอเคครับก็แก้เกมมาต่อไปแล้วกันไปครับ rotate ขึ้นมาก่อนฮะแต่ว่า นั่นแหละดีแล้วดีแล้วผมว่าเพราะว่ามันดูแบบว่า มันดูดุดันไปนะสำหรับ Box Gaming ครับผมเอาเลยมาพลังไปเจอกับอาร์มโจนครับแกน็อกไปแล้วฮะ
ครับ ต้องดูวงเปลี่ยนผู้ชมตรงนี้ครับเข้าตรงไหนฮะ ต้องบอกทุกทีมเนี่ยไปเล่นกลางวงแล้วองออกขวาครับเชลเตอร์ครับ RQ ตรงนี้ฮะ โอ้โหแล้วดูขอบวงนี้ครับยูดูแก๊งครับวอลดัสออเรนด็อกครับ RCS แล้วก็ทางฝั่งตัวยูเลเวลอัพตรงนี้ครับอยู่ที่ขอบวง
คือวันเนี้ย ผมมองว่า TSM มันแสบเหมือนกันนะจัดจ้านเหมือนกันนะฮะวันนี้เอาแต่ลักซี่ครับขับรถไปชนคอนเซปต์ครับผมบอสซ่าโดนไปอีกหนึ่งฮะ
ครับ โอ้ โห สุดท้ายตรงนี้น่าจะเหลือแค่หนึ่งหรือเปล่าทางฝั่งของตัวเออนี่ไปยิงสามออซ่าขอคิวไม่มีแล้วดูครับไล่เส้นเราในเป้าไปน็อกอยู่ทางฝั่งของตัวป้ายรถเมล์ผู้ชมครับโอ้โห
<laughs> อยากกลับบ้านอ่ะ
แกรอสายแปดสะพานพุทธพี่แลนด์หรือเปล่าตรงนี้แล้วD2E ครับไปซ้ำไล่เส้นออกอีกหนึ่งเหมือนกัน
จัดหนักจัดเต็มจริงฮะ
นี่ครับโอ้โหทำตกที่ป้ายรถเมล์ไปหนึ่งหนอ BTR
นะ
โอ้โห third party ผู้ชมครับ แล้วอาร์มโจนเก็บน็อกเก็บคิวซาร่าเรียบร้อยครับหนึ่งแต้มให้ทางฝั่งตัววัดเดอะเมอร์เดอร์ครับ
อ่ะไป
แล้วตัดมาครับทำการบุกบ้านตรงนี้ครับตัดภาพมาวีรูครับโดนเด็กดักกันแล้วลูกนี้ด้านข้างครับโดนเด็กกักเข้ามา โอ้วีรูครับจะไม่มีจังหวะปั๊มยาช่วยเพื่อนแล้วกิวตัดสินใจโอ้โหวิ่งทะลุ
โอ้ นั่นไง
smoke มาปัญหาขึ้นหลังมันเปิดครับออกจากบ้านมา smoke ปิดไม่หมดสุดท้ายหนึ่งในทีมวีรูตรงนี้1-4โอ้โหพังครับโดนเด็กดักเหมือนกันแล้วสุดท้าย
นะเซตสโมคครับ
โอ้แล้ว นี่ smoke ปิดครับอาร์โจนครับเก็บดูฟ้าคิวมาตอนนี้เหลือแค่ยูลารี่แล้วดูหลังครับคัดก๊อตสับอ้อมวงมาผู้ชมครับ
โอ้ยใครกดอะไรน่ะ อะไรครับเนี่ย
โอ้โหรถแรงและรถแรงนี่ครับโอ้โหรถซื้อแกงแรงจับใจสุดท้ายมาอีกหนึ่งคันสเปรย์ลากตามมาจากมาตินตรงนี้ครับสเปรย์นี้ล่วงไม่ล่วงไม่เกือบเหมือนกันแล้วสุดท้าย โอ้โหเป็นซีก็สวยมาเวมอนล้มเฉยเลยครับจากรถวันนี้ โอ้โหแกยิงนอกจากบนรถครับเมื่อกี้แล้วดู เนโยกับโจนาธานครับเข้าวงมาเรียบร้อย
โอ้รถแห่อินเดียยูโน
โอ้โหครับแกแห่ข้ามมาจากพาหุรัตแล้วเวมอดครับไม่ไหวครับบูดตายไปหนึ่งแล้วในมุมนี้ โอ้โห third party ครับบานพลังครับมาล็อกมาตินได้
โอ้แต่ว่ายูดูแก๊งนี่ดักซุ่มมานานมากครับแล้วดักคนเข้า play zone ด้วยครับ
ถูกต้องครับแกไปดักซุ่มคนในบ้านแล้วตัดภาพมาซีกอตตรงนี้ไม่ไหวซีเกตจบ15แล้วซีกอตตามติดครับทีเอ็มหายหนึ่งสเปรย์มาจากฝั่งมาพลังกดใส่มาตินยังไม่โดนสุดท้าย ก็ดาด ผมว่าน่าจะต้องปล่อยมาตินบูดผู้ชมครับไม่น่าทันนะอันนี้แล้วดูครับก็ดาเล่นต่อตัดภาพมาวินเทอร์ครับไปน็อกออตินบอลแล้วก็ดาดโดนน็อกไปตรงนี้ยังไม่น็อกครับจะเจ็บเหมือนกันไง
ครับผม เอ้ย
แล้วลักซี่ครับไปน็อกยอนจุนมาไมค์คบอยครับไปน็อกมิสไซล์ double knock จาก BTR
ครับแล้วตอนนี้เฟส4อยู่กัน14 squad
ฝั่งของตัววอลเลเดอร์เมอร์ตัดภาพมานี่ครับ BTR โอ้โหไปโดนซีพีตัดมาแล้วลักซี่ตรงนี้สุดท้ายเหลือแค่เซเดนเซเดนใส่ smoke โชชัมเซเดนมาตรงนี้เซเดนสับ AK มาแล้วพีไฟเขา smoke ล้มไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งครับเซเดนรอจังหวะก่อนเซเดนใจเย็นใจเย็นโอป้ารับเรียบร้อยครับโอป้าฟารันเฮครับเก็บ
ว้าว
BTR ออก 14ผู้ชมครับดีใจไปหน่อยเท่าทีอินเกิน โอ้
จัดบอลชอนไป1เซต
โห ถูกต้องผู้ชมนะฮะเดี๋ยวเราตัดภาพมามุมสูงว่าโอ้โห เข้าต่อทันทีครับเมกาสตาร์ตอกมาตรงนี้แล้วทีโอ้โหเทเดนครับไปจบอันดับ 10ครับจะบล็อกเกมมิ่งยิงมาแล้วดูครับหลุยนี้ครับหลุยแกง้างอยู่ครับง้างเน้นจากฮานอยถึงไหมลูกนี้แล้ว หูส่วนครับไปน็อกอาร์มโจนได้ผู้ชมครับตัดภาพมาเออร์นี่ครับไปน็อกแจ็คจากยูดูแก๊งเหมือนกัน
กับเออร์นี่
ยูอีครับไปน็อกแดกแล้วซ้ำออกทันทีทางฝั่งตัวหูตัวครับเก็บอาร์มโจนออกเกมเรียบร้อยครับ ยังเหลืออีกหนึ่งครับทางฝั่งของตัววอลเดอร์เมอร์เดอร์ครับเป็นก็อดดาที่รอดอยู่นะตอนนี้นะ โอ้โหแล้วพี่เมย์เกเนตลูกนี้สแวักครับรับเต็มๆ ทีเซมเอเนตี้จบอันดับที่ 9 แล้วตัดมาทางฝั่งของตัวล็อกครับไปน็อกสเลเยอร์ได้ทางก็อดดาครับไปน็อกทางฝั่งตัวแท้ได้เหมือนกันแล้วทางฝั่งของตัวสีสโดพีครับน็อกเซลมาสเปซตรงนี้จากพี่เมย์กดซ้ำเรียบร้อยครับก็อดดา triple knock ผู้ชมฮะ
เอาว่ะ มาแล้วครับเอาเก็บศพไป
โอ้โหแล้ว นี่ฮะก็อดดาครับไปปาด พังเหมือนกันมุมนี้แล้วดู ไฟนี้ก็ยังไม่จบครับบินกันเปาะแปะเปาะแปะผู้ชมครับตากล้องมีทีมอื่นให้ดูไหม
ครับ นะ RQ หน้าไง
แล้วเออร์นี่ครับไปเน็ตน็อกจัมเปอร์ได้แล้วดูก็เออร์นี่ซ้ำยูดูแก๊งจบอันดับ8ครับเออร์นี่ double kill ตรงนี้ผู้ชมฮะยังไม่มีไฟให้ดูแล้ววอลดัสออกอันดับ8แล้วสเปย์ขึ้นมาเบรกต้องนอนก่อน
เอาละ นะ
โอ้โหตากล้องครับผมขอซื้อสักช่องหนึ่งถ่ายทีมไทยได้ไหมแล้ววินเตอร์ครับไปน็อก D2E โอ้โหชมไม่ได้ขาดคันนี้ครับน็อกไปหนึ่งแล้ว
และนี่โอ้ มารถแห่จากไชนิส ไทเปพยายามจะโถมใส่
ครับผม
RQ เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ RQ ก็ set smoke เพื่อที่จะหยุดระยะมาแล้วเออนี่แกโดนยิงจากคิวเหมาน็อกไปหนึ่งก่อนนะ
ถูกต้องฮะ
โอ้ยรถแห่มาแล้ว
โอ้โหแล้วหูตัวแกขับอ้อมวงนี้มาจะเข้ามาทิ่มหลังสโมกตรงนี้จอดปุ๊บแล้วลงมาเจอไปทางฝั่งของตัวเอาตอนครับไปน็อกสเลเยอร์ได้แล้วมุมนี้ครับขึ้นมาหูตัวสเปรย์ล้มหนึ่งมุมใกล้ดีตรงนี้หูตัวสเปรย์ล้มสองหูตัวล้มไปสามมุมนี้สุดท้ายเราลดชนอีกหนึ่งโอ้โหเบียร์ไปตัววินเทอร์ชนผู้ชมครับขาหักไปหนึ่งสุดท้ายเลยตีได้แล้วบททับมาเรียบร้อยครับโอ้โหบทบอกเลยว่ายิ่งกว่าปลาหมึกบดผู้ชมครับวินเทอร์
เฮ้ยเฮ้ยวู้ นี่โอ้ ละเอียดยิบเลยฮะ
โอ้โหต้องถามหาน้ำจิ้มถั่วเลยมุมนี้ผู้ชมฮะ โอ้สุดท้ายสแน็ค1-1แล้วไปไม่ไหวครับผู้ชมฮะ
โอ้ยนี่ยอมจริงเลยความซาเวจของยูเลยว่าอัพนี่มัน ขั้นสุดจริงฮะรอบนี้
โอ้โหรถเมื่อกี้บอกเลยว่าขับแบบไม่หยุดผู้ชมครับไม่มีอะไรมากั้นผู้ชมฮะ โอ้โหบอกเลยว่าประกันเมื่อกี้ไม่จ่ายนะจริงๆนะฮะ
สั่งให้หยุดก็ไม่หยุด เคไม่ทันว่ะอันนี้
โอ้โห
มาแรงเกิน นะยูเลเวลอัพนี่อยู่กันครบเลยฮะ แม่แต่ว่าน่าต้องซัดกับบ็อกซ์เกมมิ่งอะไรผมว่า
ครับผม โอ้โหแล้วนี่ครับภาพจับมุมสูงครับเกมนี้ครับไม่รู้จะเชียร์ใครดีผู้ชมฮะ โอ้โหแล้วสเปนมาร์ควินเทอร์12 kill จากยูเลยว่าผู้ชมฮะ เอาตอนครับเมื่อกี้ไปน็อกทางฝั่งบล็อกเกมมิ่งได้เป็นเบรกที่โดนน็อกมาแล้วมุมนี้ครับหูส่วน โอ้โหแล้วเมกาก็ยังปล่อยให้บล็อกลอยหน้าลอยตาจำครับ
โอ้โห
นี่ครับขึ้นมาไม่ได้เพราะอะไรครับเซลล์รอยิงแจกตรงนี้จำฮะ
ใช่ มันแบบว่าถูกระอุเลิกลักทุกอย่างฮะมาพร้อมกันหมดเลยฮะอึดอัดมากๆฮะคือขยับยากมากแล้วหลุยครับเจอคนคลาดงูเหรองูเหรอก็มาดินะสเปรย์เอายังไงดีโอ้เคาะไม่พักเลยฮะหลุยครับผมแต่ว่าด้านล่างก็มีทางด้านตัวเมกาสตาร์ดักอยู่เหมือนกันนะแล้วเซลออกไปอีกหนึ่งทีมว่าตอนนี้เหลือ3
ครับผม
squad ครับ
ครับ
นะอยู่เรืออัพด้วยความซาเวทของเขาครับที่เพิ่งซัด RQ ออกไปได้นะฮะก็เริ่มวิจารได้ใจครับแล้ว play zone อยู่ฝั่งแกด้วยครับรอบนี้
ครับผม
เมกาสตาร์ครับง้างระเบิดไปครับลูกเกียงไป2ดอกจะโดนไหมแต่ว่าทางฝั่งของหลุยเองแกซัดน็อกไป1คนนะเอ็นคอยังไงดีครับ
ต้องครับ
scope ขึ้นมาแต่ว่าโถมใส่อยู่แล้วคลานมาแบบนี้โอ้โหโดนน็อกสวนเหมือนกันแล้วเวนเซ่แกโดนเก็บไปจะไหวหรือเปล่าเลยแค่ยินเดียวเท่านั้นแล้วอุ้ย
โลกีลุกมาก่อนมุมสุดท้ายเหลือทางฝั่งตัวเบรกแล้วเบรกต้องนอนอยู่แล้วดูครับเพื่อนล้มไปหนึ่งล้มไปสองสุดท้ายตรงนี้ครับเมกาวีซี่รับเก็บบล็อกเกมมิ่งจบอันดับ3ครับดูเลยว่าบอก ขอบใจหลายเด้อนี่ไงผู้ชมฮะนี่ยังไม่รู้เรื่องว่าบล็อกตายผู้ชมครับยังโยนเนี่ยใส่อยู่แล้วดูครับหมูส่วนโดดมาเช็คเจองูแล้วโยนลงนี้สโมกเฮ้ยขอไป
ใช่
โอ้โหเป็นเนตผู้ชมครับไม่ถึงกันตรงนี้ฮะเกือบเหมือนกัน
โอ้จู สั้นไปหน่อยครับแต่อยู่เลยว่าอัพตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ไฟมันมา
ถูกต้องครับน่าจะต้องมาจริง
<laughs>
โอ้โหถ้า4แพ้2ผมบวชจริงๆในเกมนี้ผู้ชมนะบอกแล้วขึ้นสโคปมาจากคาซินกดยิงเล่นยิงคือตรงนี้ฮะ
อ้าวไปครับน็อกไปหนึ่งครับวินเทอร์ก็โดนสวนเหมือนกันแต่เรียบร้อยนะอยู่เลยว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะกินไก่2เกมเลยเหรอวันนี้ โอ้ตายแล้ว
ต้องครับ
โอ้ อะไรกันครับเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ยอยู่เลยว่าอัพ
โอ้โหต้องไปดูรถคันเมื่อกี้ผู้ชมครับเลือดยังติดล้ออยู่เลยผู้ชมฮะ2ศพครับผม บทเบียร์เสร็จปุ๊บแกยูเทิร์นกลับมาบทจีนายต่อนี่ฮะ โอ้โหเอาจะจัดเกมนี้ต้องชมเหมือนกันครับทางฝั่งของตัวยูหรือว่าผู้ชมฮะ
คือไอ เขาเรียกไงดีไอเกมวิคดีที่แกกินไก่เนี่ยผมมองว่ามันก็เป็นเรื่อง timing ที่แบบว่าแต่ละทีมมันก็แบบ เลิกลักกันหมดเลยนะแต่
ต้องแต่เกมนี้แกตียับนะเกมนี้นะ
เกมเนี้ย ใช่
คือเกมนี้บอกเลยว่าฝีมือจริงๆผู้ชมฮะ ต้องชมครับ
ใช่ฮะยูโรอัพก็สมควรแล้วครับสำหรับวันนี้ครับที่เขากินไก่ไปอีกหนึ่งเกมนะในเกมเรื่องเกิลเกมสุดท้ายของวันนี้ฮะแล้วก็แน่นอนว่าพรุ่งนี้เรายังมีต่อกันอีก6เกมเหมือนเดิม
อันดับหนึ่งครับอยู่แล้วครับ
ไปจัดไป36คะแนนเลยฮะ
ครับผม
นะอันดับ2 Mega Star ครับอันดับ3 Box Gaming อันดับ4 Wall Dust The Murder อันดับ5 RQ Athena อันดับ6 GXR Cell อันดับ7 Yuru Gang และอันดับ8ครับ TSM Entity นั่นเองฮะ
ครับผม
นะก็แน่นอนว่า Euro Up เองแกจัดหนักดอกนี้แบบโอ้โหเรียกว่าหนักมากแต่ ความเป็นวิญญาณตามมาติดๆของ Box Gaming มันเริ่ม โผล่มาแล้ว
ถูกต้องครับ แล้วดูครับนี่อันดับที่9ถึง16ผู้ชมครับทางฝั่งตัว IND ครับอันดับ10เป็น BTR ครับ11เป็น T1 12 Synergy 13 Orange Lock ครับ14เป็น Reject Scarlet ครับ 15เป็น
ครับผม
Secret และ16เป็น King of Gamer Club ครับโอ้โห 2เกมหลังสุด
ครับผม
KOG วิกฤตเหมือนกันผู้ชมครับ 2 เกม2แต้มตรงนี้ครับต้องตามไปแก้กันต่อฮะ
เหนื่อยเหนื่อยแน่นอน ครับ
ยังมีอีก3วันนะครับผม
อืม
มาดูคะแนนรวม 6 เกมนะครับบล็อกเกมมิ่งจากเวียดนามครับนำเป็นอันดับที่ 1 ครับบิกิตอนอินโดนีเซียครับอยู่ที่ 2 ครับ ทีมไทยแลนด์ครับ RRQ Athena ครับอยู่อันดับที่ 7 ครับวอลด้าเดอะเมอร์เดอร์อยู่อันดับที่ 11 แล้วก็ทีมไทยอีกทีมหนึ่งครับ King of Gamer ครับอยู่อันดับที่ 16 อันดับโหลครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมที่ 7 ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ